สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นครับวิทยุ .com นะครับคลิปนี้นะครับส่งงานให้กับคุณนัทนะฮะตัวนี้นะฮะ เอาหัวหน้า 1593 นะครับ ติดสติกเกอร์วอลโวมาพร้อมนะฮะ มาให้เราอัปเกรดแขนพับให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสริมไฟที่อาร์ม 2 จุดแบบนี้นะฮะ นะครับกับพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟที่หลังคานะครับ จุดไฟ ใส่อาร์มแล้วก็ทำไฟหลังคาให้เล่นได้เหมือนจริงนะครับ โอเค เรามาทดสอบเลยนะฮะ ตัวนี้ระวางตำแหน่งสวิตช์เซนเซอร์ใหม่นะครับ ถ้าจะพับอาร์มสุดนี่นะฮะ โอเค ยกขึ้นครับ limit arm ทำงานปกตินะครับ เอาลงครับ limit arm ขึ้นลงปกตินะครับ ยืดอาร์มสุดครับ เอาลงครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ พับอาร์มครับ limit arm ทำงานปกตินะครับ พับสุดตั้งฉากนะครับ โอเคทำงานได้สมบูรณ์นะฮะ ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ที่เอาสินค้าหัวหน้า 1592 มาให้เราทำถึง สตูเราเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ